ครับ สวัสดีครับ FC ทางช่องสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้องทุกคนครับ อ่ะ มื้อนี้จะพา FC ทุกท่านมาสรุปนะครับ มาสรุปก่อนหวยลาวออก 11 อาจารย์ดังหรือ 11 สำนัก 11 ค่าย 11 เซียนนะครับ อ่ะ มาเบิ่งกันนะครับว่าของวันศุกร์นี่นะครับ อาจารย์ใดมาตัวใดนะครับ สำนักใดมาตัวใด ชนตัวใด วิ่งตัวใดกันนะครับ อ่ะ มาสรุปกันเลยครับพี่น้อง FC บ่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอกัน ไปกันจวดจัดฟาดบึ้มกันโลดพี่น้อง FC อ่ะ ท่านแรกนะครับ ของเซียนกระบินบุรีนะครับ เซียนกระบินบุรีนะครับ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 เด่นที่ 4 จับคู่ 83 87 85 93 94 95 03 04 05 นะครับ เน้นอยู่สี่คู่คือ 83 87 8 93 94 นะครับ นี่คือเซียนกระบิน ต่อไปนะครับ ของ อ.ชมพู่นะครับ คืออาจารย์ชมพู่ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 0 เด่นที่ 8 นะ มีห้าคู่ 88 89 80 09 00 เบิ้ลนะครับ เบิ้ล 88 กับ 00 นี่คืออาจารย์ชมพู่นะครับ บ่มีตัวเน้นนะครับ ต่อไปนะครับ ของปู่โคราชนะครับ ปู่โคราชนะครับ ให้วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูด บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะครับ บนให้วิ่ง 6 จับคู่ 60 61 62 20 21 22 เบิ้ลนะครับ บนหกคู่บ่มีตัวเน้น ส่วนล่างให้วิ่ง 8 58 50 68 51 78 52 นะครับ บ่มีตัวเน้น บน 8 บนหกคู่ ล่างหกคู่ บนล่างแยกกันนะครับ ต่อไปนะครับผม ของบ่าวแหลมนะครับ บ่าวแหลม วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 เด่นที่ 4 นะครับ เด่นที่ 4 นะครับ เด่นที่ 4 จับคู่ 38 39 30 48 49 40 เน้น 49 ตัวเดียวแข็งๆ นะครับ ต่อไปนะครับ ของปู่ 07 นะครับ ปู่ 07 บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะครับ บนให้วิ่ง 1 มี 70 71 79 68 69 60 บ่มีตัวเน้น หกคู่บน เอาล่างให้วิ่ง 7 มี 77 78 79 88 เบิ้ล 89 87 นะครับ บ่มีตัวเน้นนะครับ บนคือบน ล่างคือล่าง ปู่แยกบนแยกล่างเด้อพี่น้องเอฟซี ของปู่ 07 เอาต่อไปนะครับผม ของพ่อแต้มนะครับ พ่อแต้มตำลาว วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 9 บ่มีตัวเด่น เด่น 6 เด่น 9 ท่อๆ กัน หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 กับ 8 9 0 หลักหน่วย 2 3 4 ตัด 2 ออก เหลืออยู่ 03 04 93 94 83 84 63 64 68 เน้นห้าคู่ 94 63 64 68 93 นะครับ เน้นทั้งห้าคู่ ต่อไปเซียนนาดี เซียนนาดี งวดนี้มาสี่คู่ ให้วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 8 เด่นที่ 2 ให้มาสี่คู่ มี 82 92 62 72 บ่มีตัวเน้น มีสี่คู่เท่านั้นนะครับ เอาปู่ 578 นะครับ ปู่ 578 วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 6 2 กับ 6 26 27 36 37 นะครับ สี่คู่ กันเบิ้ลนำ คือ 22 66 00 นะครับ ของปู่ 578 นะครับ เจ๊รังกาฬสินธุ์นะครับ เจ๊รังกาฬสินธุ์ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 3 เด่นที่ 6 จับคู่ก็มีแปดคู่ 03 13 45 63 06 16 46 86 เน้นอยู่สองคู่คือ 06 กับ 63 นะครับ เลขสามตัวก็ 306 046 นะครับ เลขฝันงวดที่ผ่านมาหั้นฝันเข้าเต็มๆ เป็นลาว งวดนี้ฝันอีกนะครับ ได้ 105 ตัดเป็นสองตัวก็ 50 51 นะครับ มาเลขลาวนะครับ งวดที่ผ่านมา 926 มาเลขลาว งวดนี้ 105 จะมาเลขลาวกันบ่ แคปหน้าจอกันเอาไว้ ต่อไปนะครับ เซียนปากน้ำนะครับ เซียนปากน้ำ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 0 เด่นที่ 8 จับคู่ 78 98 88 เบิ้ล 70 80 90 นะครับ เน้นที่ 78 กับ 88 เบิ้ลนะครับ เซียนปากน้ำ เน้นสองหาง เอาที่นี่พ่อแหล่นะครับ พ่อแหล่ พ่อแหล่คนนอนนาให้วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 เด่นที่ 6 จับคู่ 60 62 64 70 73 74 เน้น 2 คู่คือ 60 กับ 62 นี่คือของพ่อแหล่คนนอนนา เอาทั้งหมดทั้งมวลจะมีจากอาจารย์มาเบิ่งกัน 1 พ่อแหล่ 2 เซียนปากน้ำ 3 เจลัง 4 ปู 578 5 เซียนนาดี 6 พ่อแต้ม 7 ปู 07 8 บ่าวแหลม 9 ปูโคราช 10 อชมพู่ 11 สำนักเซียนกระบินนะครับ เอาทีนี้ทั้งหมดทั้งมวล 11 สำนัก 11 อาจารย์ เลขวิ่งที่มาแรงชนกันนะครับ ของวันศุกร์ตุลาคม 2566 เลขวิ่งมาแรงชนกันนะครับ เลขวิ่ง เลขวิ่งชนมาแรง บนล่างนะครับ บนล่างนะครับ บ่แยกบนแยกล่างนะครับ ไปบนล่างไปนะครับ บนล่าง เอางองูครึ่งงอหน่อยแท้พี่น้อง <laughs> เอานะครับ เลขวิ่งชนมาแรงบนล่างนะครับ จวดนะครับ นะครับผม มาเบิ่งกันนะครับ ว่าเลขวิ่งจะมาแรงตัวใดนะครับ เดี๋ยวแอดเบิ่งหลักฐานเก่ากันก่อนพี่น้อง FC หลักฐานเก่ากันนะครับ หลักฐานเก่านะครับ หลักฐานเก่าเมื่อวันพุธที่ 10 ที่ 4 นะครับ วันพุธที่ 4 ตุลาคม 11 สำนักชนกันที่ 1 กับ 6 มา 6 มา 2 มา 96 ล่างนะครับ มา 96 ล่าง แล้วก็มาหลักร้อยบนนะครับ มาเต็มๆ นะพี่น้องที่สำหรับสายวิ่ง ให้เด่น 2 ตัวเท่านั้นนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดนี้มาตัวใดมาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ห้ามกระพริบตาเด้อพี่น้อง ห้ามกระพริบตา เลขวิ่งที่มาแรงนะครับ งวดนี้เด่นสุดๆ นะครับ มา 6 ตัวรองคือ 8 นะครับ ตัวรองคือ 8 นะครับ อันดับ 1 6 อันดับ 2 8 อันดับ 3 3 นะครับ อ่ะ เอาไปสามตัวเท่านี้เลยพี่น้อง เอาไปสามตัวนะครับ บ่ต้องเอาหลายพี่น้องเอฟซี จ่มว่าให้มาหลายตัวนะครับ ให้มาหลายตัวแต่มีตัวเด่น ให้เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งหรือสองตัวเท่านั้น บ่ให้เอาเบิดนะครับ ก็ใช้พิจารณญาณเอานะครับ บ่แม่นสิเอาเบิด เอาเบิดมันก็ถือว่าบ่ได้อีหยังนะครับ ฉะนั้นให้เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งหรือแค่สองตัวเท่านั้น เด่นสุดๆนะครับ ชนกันอยู่ที่ห้าอาจารย์ ห้าแต้ม ห้าสำนัก 6 ส่วน 8 สี่อาจารย์นะครับ สี่อาจารย์ สี่สำนักเท่านั้นนะครับ สี่แต้ม ส่วน 3 นี่ก็สามแต้มนะครับพี่น้อง สามแต้ม สรุปแล้วมาอันดับหนึ่งคือ 6 เอาเด่นสุดๆ เด่นของวันศุกร์นะครับ เด่นตัวเดียวคือ 6 นะครับพี่น้อง ส่วนนี่ก็เป็นตัวรอง รอง รอง 8 กับ 3 ถ้ามัก 8 ก็เอา 8 ถ้ามัก 3 ก็เอา 3 นะครับ หรือจะเอาตัวเดียวแข็งๆ 6 นะครับ งวดนี้ 6 จะยังอยู่ เอาไปสามตัว สาม นี่ครับพี่น้อง สามตัว มาอันดับหนึ่งคือ 6 มาอันดับสองคือ 8 มาอันดับสามคือ 3 เด่นให้พี่น้องเอาตัวเดียว หรือจะเอาแค่ 8 ตัวเดียว จะเอา 3 ตัวเดียวก็แล้วแต่พี่น้องเอฟซีจะพิจารณาเอาที่สบายใจพี่น้องเอฟซีก็แล้วกันนะครับ บ่ได้ให้บังคับเอาว่าเบิดทั้งสามตัว ให้เลือกเอานะครับ ให้เลือกเอา พิจารณญาณในการรับชมว่าชอบบ่ ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ถ้าชอบค่อยเอา เป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับพี่น้องเอฟซี เอาไว้เจอกัน 2 ทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทางช่อง 98 พารวย พ่อแหล่พารวย 2 ทุ่มครึ่งเจอกันครับผม